โอเคครับ สวัสดีครับนะชาวช่องนุพระนคร FC รวยๆแห่ง Channel ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ นะหลวงปู่เจกตะปัญโยนะครับ ได้ฉายาว่าเป็นฤาษีตาไฟนะฮะ แห่งเมืองน้ำดำนะครับ เป็นเกจิหนึ่งเดียวนะครับที่ยืนเสกวัตถุมงคล นะครับ รุ่นนี้นะผมบอกไว้เลยว่าพิเศษตรงที่ว่า พอปีที่แล้วผมก็ไปมานะครับ เป็นเต่านะครับ เป็นเต่า พิมพ์เต่าอันนี้เป็นพิมพ์ที่2นะครับ ผู้จัดสร้างคือพี่รุตอ้อมน้อยนะครับ รุ่นนี้สร้างนะครับ จุดประสงค์ในการสร้างนะ ก็คลิปที่แล้วเราได้ดูการหล่อชนวนมวลสารนะครับ มวลสาร นะในการสร้างพระผมเคยบอกไปแล้วนะครับ สตอรี่ผู้สร้างชนวนมวลสารในการนำมาสร้างนะครับ แล้วก็จุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์ในการสร้างก็คือร่วมสร้างนะครับ สมทบทุนนะครับ เพื่อไปสร้างโบสถ์นะครับ ผมจะนำภาพบรรยากาศนะฮะ มาให้ดูนะครับ วิธีการเสกตั้งแต่บวงสรวงนะครับ ยืนนะครับ เพ่งดวงอาทิตย์นะฮะ แล้วก็นั่ง อธิษฐานนะครับ นั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับ คือที่มันเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหมพี่ นะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเสมานะครับ เสมาราหูนะครับ เสมาราหูนะครับ ด้านข้างจะเป็น พญานาคนะครับ แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพระราหูนะครับ ก็จะแก้ดวงชะตานะครับ ส่วนด้านหลัง พิเศษอีกก็จะเป็น หนุมานเชิญธงขี่สิงห์ หนุมานเชิญธงขี่สิงห์ครับ เป็นตัวที่สุดยอดแล้วนะครับ เป็นตัวที่ ถามว่าใหญ่ที่สุดไหมใหญ่นะครับ แล้วคือ ครบหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับนะค้าขายทำมาหากินราบรื่นนะครับ จากร้ายกลายเป็นดีนะครับ รุ่นนี้พิเศษสร้างเพียง80 ลัง 80 ลังนะครับ ไม่เยอะนะครับ 80 ลังตก 8,000 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับวันนี้วันที่ 24 นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการออก ขอนะครับในการทำเรื่องขอออกต่างจังหวัดเนี่ยต้องทำเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องโควิดขอเอกสารนู่นนี่นั่นนะครับถึงจะไปอย่างถูกต้องได้นะครับ การสร้างพระแต่ละเหรียญหรือแต่ละเกจินะครับพิธีเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับกด ถูกใจนะครับ กดแจ้งเตือนแล้วที่สำคัญนะครับครบ 1,000 คนเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์แน่นอน นะ ใครที่จะติดตามผมนะครับช่องทางเฟซนะครับเฟซก็จะมี ภาษาไทยเลยนุพระนครนะครับส่วนเพจหลักนะครับก็จะเป็น นุพระนคร FC แล้วก็อาจจะมีเพจย่อยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเค let's go มับก็ให้
มายังลำพิธีก่อน นะครับ ทางทีมงานก็ เตรียมตัวนะครับ ที่จะต้องมา ยืนประกอบพิธีบวงสรวง บิ้วเบิ่งกันนะปูมือนี่ ปลุกเสก เหรียญเสมามหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์จัดสร้างโดยเสียรุดอ้อมน้อยและคณะ นะครับ
ช่วยเตรียมเทียนชนวนให้หน่อยนะครับ เพื่อให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ ทำการจุด เทียนวิปัสสีข้างฝาหน้าแท่นบวงสรวงนะครับท่านใดอยู่ใกล้เทียนหยิบเทียนได้สัก 3-4 เล่มนะครับ เดี๋ยวนิมนต์หลวงปู่นั่งรอสักครู่นะครับ โธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆ มัคคา ภาราโท จา อิ เจ ตังรัตนาตยัง เอ ตัสสะ นุภาเว นะ สัพพะ ทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนะสันโต สัพพะโสทีพระล ตุเม พุทธังเทวานังชยมังคลัง ธัมมังเทวานังชยมังคลัง สังฆังเทวานังชยมังคลัง บัดนี้จะได้เลิกงามยามมงคลและก่อนที่จะได้ถึงพิธีอันเป็นมงคลนั้น โหราพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีนั้นก็จะได้ใคร่ขอ เรียนเชิญทุกท่านได้ใส่พานครูในพานครูของพราหมณ์เพื่อจะได้เริ่มไหว้ครูบูชาครูก่อนที่จะได้เริ่มพิธีเป็นลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญคณะทีมงานที่มาร่วมงานท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบูชาครูโดยพร้อมเพรียงกันเรียนเชิญที่หน้าโต๊ะบวงสรวงพ่อพราหมณ์ได้เลยนะครับ สาธุ อิมินา สการเรนะพุทธังปูเชมาอิมินา สการเรนะธัมมังปูเชมาอิมินา สการเรนะ สังฆังปูเชมะพุทธังพระคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ บูชาคุณพระไตรรัตน์ศาสนา ผู้ประกาศพุทธ ธรรมายัน ระลึกถึงคุณบิดา และมารดา ไหว้ ครูบาอาจารย์ทุกแห่งหน้า ขอพรพระอิศวรพระพรหม รักขะ โต มหาเทวา ติ โอมนามสุตวาทิพวติ ข้าแต่พระ สีสุพิษพิสิทธิสุทรัตนางคทีคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสวราศีบรมปรเมศสุรสัพพวรสริดำรงศักดิ์แรงเอกอัครวชิรหัตถ์วัชรินปิ่นสุทัศทิพยเทวราชแรวานิวาสผู้รักษาภูมิสัปดาพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ณการบัดนี้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ทำการบูชาตามกรรมวิธียาคจารีพิสัยประเพณีแต่โบราณขอสัพพระเดชานุภาพพินิหารช่วยอำนวยธรรมสุจริตมหิเทพทุกองค์จงประสาททิพย์ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสมาพระราหูรุ่นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์หลวงปู่เจกตปุญโญวัดป่าวิเวกธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพรพระอิสระมเหสวนสุรีศรีบรมมหิตวราธิปไตยไกรลาชชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราธิปวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะ ขอพรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตณทิพยสถานทั่วอมรขันธพระอนันตจักรวาล ภูมิภาคไกวันสัพพระกรมฝั่งลุกรัตดาวารีสิงขอนชนธารากาศดำเนินหนหาวทิพยสถานพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนักและขอพรเทพจุฬารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงเทวการุณาอภิบาลบำรุงรักษาหลวงปู่เจกตปุญญวัดป่าวิเวกธรรมให้มีอายุมั่นขวัญยืนไป100 ปีขอถวยเทพพยดาเจ้าจงอภิบาลบำรุงรักษาเสียรุ่นอ้อมน้อยพร้อมคณะทีมงานขอเทพพยดาเจ้าจงอำนวยอวยพรอภิบาลบำรุงรักษาผู้นำเหรียญเสมาพระราหูรุ่นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ไปใช้ รับประทับของเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้าเข้าประสานพระฤาษีชีไพรมาในงานจงประทานความเมตตาแก่ข้าเถิด ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้า จงลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงมาดลชูช่วยอำนวยชัย ขออัญเชิญองค์อินปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้
มีฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์จงเป็นผู้มีทรัพย์มาก จงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจงมีความชนะจนรวยทันใจสมปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์นับแต่เวลานี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
รุ่นทองคำรุ่นเนื้อเงินซะเด้ มันเป็นจังซั่น เนาะ
พุทโธ สัพพัญญูตยา
อายังมารัสสะปะปิมาโตปะราชโย องโคสยุมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนัคขณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปะราชโย องโคสยุมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถา นาคขณามเหสิโนชโย ปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะปะปิมาโตปะราชโย องโคสยุมโพธิมันเท วาเสติตาปัสสะอาคายโย เอสิโนสาวกาสัพเพ ชัยราโมภาวันตุโนจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเจนะโสทิภวันตุโน เอเตนะพุทธเตเจนะโหนตุโน ชัยมังคารังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปะปิมาโต ปะราชโย องโคสยุมโพธิมาเทปะโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาตานังโลเกเวสติวิวิทังมุทุระตานังพุทธาสมังนาติตาสมาโส เทภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวสติวิวิทังพุทุรัตนังธัมมัสสมังนัตติตัสสมะโสเทภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวสติวิวิทังพุทุรัตนังสังฆัสสมังนัตติตัสสมะโสเทภวันตุเต สักกัตตวะพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเจนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพโหตุสัพพะ จันโท สุขะโต ยะถา สัพพิติโยวิวัชชัน ตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขัง ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สยังโส โห โน ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน
ยืมสีมาเพิ่น
นึกว่า หน้ากาก ไม่มี เอ้ยแล้วไอ้ ที่จองไป แจกแล้วว่าหรือไงหรือต้องไปรออีกเสก
ออกสิ้นเดือนครับผมยังก็ไปซีไปคะเนื้อที่ร้านนะครับ
ซึ่ง เนี่ย
ครับเสกแล้วเขาก็ไปคะเลยกลับไปนะครับ ออกสิ้นเดือนนี่แหละเพราะว่า คนเขาหน่อยช่วงนี้ ส่วนสิไปนั่งขันซีนซองอันนี้มันก็เขาเฮ็ดแล้วบนแล้วล่ะครับเหลือแต่ไปคะเนื้อนี่แหละ บางรายการก็เฮ็ดมาแล้วล่ะเฮ็ดมา
นึกว่าได้รับเยอะ
โอ้ยกันเฮ็ดมาเหมือนกับที่มูนี่คุยแล้ว
ต้องนึกเว้ย
ครับ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินนี่เคยเฮ็ดไปแล้วเที่ยนึง เกินเขามาคืนขาดไปเขาทวงกันแล้ว
เอาตามเวลานั่นแหละ
เต้าหมดเลยนะ
ยังก็
เต้าหมดไป
ยังอยู่
มันไปเรื่อยๆเนาะมัน
ครับ ครับเอาไว้นั่นละครับเขาเสกดีแล้วล่ะ
โอ้สั่งเตาเลยเอาเยอะนะสั่งเตาเลย
เขาเฮ็ด ครับ เขาเฮ็ดไว้ดีแล้วล่ะเอาไว้นั่นละ อีก10 ปีก็บ่เน่าแล้ว
มันเน่าหรอ
ครับ
เป็นมุ่นเป็นมั่ง
ครับ
ยืนหนึ่งยังได้ก็ยืนหนึ่งหนึ่งพ่อครู
ใส่ยันให้น้ำแน่หลวงปู่มาอาโออีหยังก็ว่าไปตัวหลวงปู่ก็ได้
ถ้าสั่งมี
ครับ ถ่ายวิดีโอสั้นๆไว้ก็ได้แล้ว
ถ่ายอยู่พี่
โอ้ คนไหนเฮ็ดลูกไหนว่า
พุทธสั่งมี
ลูกสาวไม่ทำให้เที่ยว น้องเอทำ
เอบอกขายเสื้อดีกว่าขายอีกแล้ว
เออ
ฟังพ่อฟังแล้วเสียใจ มีเสื้อไหม
เสื้อสองตัว
เออ
เดี๋ยวเห็นพิธีเสกวันนี้กลับไปยอดขายดีถล่มทลายแล้ว
โอ้เห็นไปผมลงพระอาทิตย์ทรงกลด
ยังอยู่ยังไม่ได้
โอ้ผมลงเหรอนี่
เดี๋ยว
พระอาทิตย์ทรงกลดไหมเบิ่งหน้าใน
เหมือนเห็นพิธีเสกวันนี้ละยอดถล่มทลายเลย
โอ้ ไหนมันได้หมด
เอาออกมาเอานี่ขึ้นไป
เย็นแต่งามอยู่นี่ เนื้อชนวน
มายง มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่มานี่
เนี่ย